ตอนนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะเราเล่นโหมดทั่วไป อุ๊ย เช้าแล้วครับทุกคนตีห้าตีห้าเช้าเลยนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ผมไม่ได้นอนเลยอ่ะ เราจะไปกันจ้ะ เดี๋ยวเราไปกันนะ ลงก่อนได้ปืนก่อน สุขสบาย เดี๋ยวเราลงเพจกันดีกว่า เพื่อนเราเบอร์หนึ่งนะทุกคนเห็นไหมเพื่อนเราเบอร์หนึ่ง โอเคเพื่อนเราเบอร์หนึ่งนะไม่ใช่แฟนนะเพื่อนเรามีแฟนแล้ว อย่าเข้าใจผิดนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องบอกแม่นะ ว้ายว้ายว้ายอุ้ยเพื่อนเราโอ้ย เชียร์ละ สุขสบายกันไหมครับท่าน งั้นที่ใดกับการคอร์รัปชัน ล้มไปหนึ่งแล้วครับเพื่อนเราล้มละ ล้มบ่อยเพื่อนเราล้มเก่งเพื่อนเราล้มเก่ง เพื่อนเราเปิด
เบอร์สี่
เบอร์สี่
เบอร์สี่ไอ้หน้าโง่
เบอร์สี่อยู่ด้านหลังเว้ย
มาชุบหน่อย เบอร์สี
เบอร์สี่หน้าโง่เรียบร้อย
่ ทำไงดีจะตายแล้วจะตายแล้วใครก็ได้ช่วยด้วย เบอร์สามมาแล้วเบอร์สาม
อุ๊ยรอดว่ะรอดเลย
รอดตายแล้วเหรอ
รอดเฉยเลย รอดเฉยเลย รอดเฉยเลยครับทุกคน เพื่อนเรารอดเฉยเลย ตลกเพื่อนนะ อยู่ตั้งไกล ไม่ได้อยู่ใกล้ด้วยทุกคนไม่เชื่อดู เพื่อนอยู่ตรงนู้นเขาอยู่ตรงพริก ตลกมากเลย เดี๋ยวเราจะ อันนี้กันนะครับ เล่นไปจนกว่าจะได้ที่หนึ่งนะทุกคน เราอัดคลิปยาวก็จริง ตอนนี้ผมง่วงมากเลย ตีห้าผมยังไม่ได้นอนเลยมาถ่ายคลิปเนี่ยคลิปผมก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน คลิปผมมันชอบตัดแบบ เดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนผม เพื่อนผมขับรถมาละ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะ stream ด้วยนะ ใครที่ว่างพี่ๆน้องๆนะ มาดู stream ไม่ก็มาเล่นกับผมนะเผื่อผมมีบัตรสร้างห้องนะ เดี๋ยวเราจะมา stream กันวันหลังนะ โอเคนะ โอเค อันนี้เราเล่นในเครื่องแม่นะ เดี๋ยว stream กันตอนมืดนะ โอเคนะ อย่าลืมอันนี้ด้วยนะ เครื่องเราพังครับ หัวร้อนขึ้นไปครับ <laughs> หัวร้อนทุบแตกเลยครับ โทษครับ <laughs> หัวร้อนจริง อุ้ยเพื่อนเราโดนแล้ว ชิบไก่แล้ว มาละ เพื่อนเรามาช่วยแล้ว อยู่บน เห็นละเราเห็นละ ท้องจะได้ คนให้ทีมแบกเนาะพวกนี้ สู้เพื่อน อยากตาย ปอมมา โอเคครับทุกคน แพ้ในที่สุด <laughs> เราแพ้ เราแพ้ เฮ้ยเดี๋ยว